วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี โปรดให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทาน ในมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี 2566 แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะผู้บริหารโครงการ To Be Number One ดีเด่นจำนวน 9 รางวัล ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานเจ้าภาพหลัก จัดประกวดผลงานโครงการ To Be Number One ระดับประเทศ ในมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One เป็นประจำทุกปี สนองแนวพระดำริ เรื่องการใช้กลยุทธ์การประกวดผลงาน เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนางานสู่คุณภาพ และความยั่งยืนของโครงการ ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 21 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคม 2566 มีจังหวัด อำเภอ เขตกรุงเทพมหานคร และชมรม To Be Number One เข้าร่วม 596 แห่ง กิจกรรมในงานมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน รณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเป็นปีแรกที่ปรับเกณฑ์ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพสำหรับการประกวดผลงาน เพื่อให้สามารถวัดผลสำเร็จของการดำเนินงานโครงการอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น